หน่วยที่ 3 ค่ะ เอกลักษณ์ดีมีคุณค่าอยู่ที่หน้า 32 นะคะ หลังจากจบหน่วยการเรียนนี้ค่ะ นักเรียนจะรู้และก็เข้าใจที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ สามารถระบุสิ่งที่เป็นลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยได้ อธิบายเอกลักษณ์การแสดงนาฏศิลป์ในแต่ละท้องถิ่น นะคะ อธิบายความสำคัญและประวัติย่อของสิ่งที่เคารพในการแสดงนาฏศิลป์ เห็นความสำคัญค่ะ และก็สามารถปฏิบัติการบูชาครูก่อนการเรียนและการแสดง สุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ มีความภาคภูมิใจในศิลปะประจำชาติและศิลปะในท้องถิ่นของตนนะคะ เอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ไทยค่ะ นาฏศิลป์นะคะ เป็นศิลปะการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างประณีตอ่อนช้อยสวยงาม การเคลื่อนไหวเหล่านั้นเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดรวมทั้งกิริยาท่าทางต่างๆนะคะ เช่น การนั่ง การนอน การยืน การเดิน โดยนำท่าทาง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็นำท่าทางนั้นเนี่ยค่ะมาประยุกต์ใช้นะคะ เอกลักษณ์หมายถึงอะไรคะ ลักษณะเฉพาะหรือลักษณะเด่นนะคะ ในสิ่งที่กล่าวถึง เช่น เอกลักษณ์ของการรำไทยค่ะ ก็คือท่วงทีกิริยาการไล่รำที่เกิดจากอิริยาบถของคนในชีวิตประจำวัน โดยใช้มือและแขนเป็นส่วนสำคัญนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็ใช้อวัยวะส่วนอื่นๆ ได้แก่ ศีรษะ หน้า คอ ลำตัว เอว ขา และเท้าเป็นส่วนประกอบค่ะ เอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ไทยจึงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กลมกลืนจนเกิดความงามนะคะ นี่ค่ะความงดงามของตัวละครและการแสดง องค์ประกอบที่ทำให้นาฏศิลป์ไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรามาดูกันเลยค่ะ 1 ค่ะลีลาท่ารำนะคะ การไล่รำของไทยเนี่ยจะมีลักษณะอ่อนช้อยประณีตงดงาม ซึ่งแตกต่างจากนาฏศิลป์ของชาติอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดของเราจะช้านิดนึงนะคะ หรือบางทีท่าเร็วเนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยงดงามอยู่ 2 ค่ะ การขับร้องเพลงไทยนะคะ เพลงไทยมีเอกลักษณ์ค่ะ คือการเอื้อนที่มีความไพเราะและบทร้องที่ใช้ภาษาทางวรรณกรรมนะคะทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามไปตามเรื่องราวของบทร้อง 3 ค่ะ ดนตรีไทยนะคะ เสียงดนตรีค่ะ เกิดจากความสั่นสะเทือนของเครื่องดนตรีที่นักดนตรีเนี่ยประดิษฐ์ขึ้น หรือจากเสียงของมนุษย์เอง 4 ค่ะ การแต่งกายนะคะ เป็นสิ่งบ่งชี้ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของความเป็นไทยค่ะ ซึ่งลักษณะการแต่งกายก็จะประณีตบรรจงนะคะ สวยงาม เอกลักษณ์ของนาฏศิลป์พื้นเมืองบ้างค่ะ อันนี้นะคะ การแสดงพื้นเมืองหมายถึงค่ะ การแสดงที่เป็นประเพณีนิยมในท้องถิ่นเล่นกันระหว่างในท้องถิ่น ระหว่างประชาชนในที่นั้นๆนะคะ มักจะแสดงเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ หรือเป็นพิธีกรรมในท้องถิ่นตามเทศกาลฤดูกาลต่างๆนะคะ มักจะสะท้อนวิถีชีวิตค่ะ ความเป็นอยู่ความเชื่อนะคะ และเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ การแสดงพื้นเมืองค่ะ เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สะท้อนสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนะคะ รูปแบบการแสดงพื้นเมืองจะมีการปรับปรุงพัฒนาการแสดงให้มีความสวยงาม พิถีพิถันมากขึ้น มีทั้งการรำเดี่ยวรำคู่ และก็แสดงเป็นขบวนแห่นะคะ การแสดงพื้นเมืองเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ภาคค่ะ มีเอกลักษณ์ของแต่ละภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนือค่ะ การแสดงส่วนใหญ่มักเรียกว่าฟ้อนนะคะ มีลักษณะที่อ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะ จังหวะดนตรีก็จะช้าค่ะ การแสดงของภาคเหนือมักจะขึ้นต้นว่าฟ้อนนะคะ ฟ้อนดาบ ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ภาคกลางค่ะจะเรียกว่ารำหรือระบำค่ะ ก็จะใช้เครื่องดนตรีปี่พาทย์เครื่องห้าหรือว่ากลองยาวนะคะ เช่นรำกลองยาวรำโทน เต้นกำลำเคียวค่ะ ต่อมาเป็นการแสดงของภาคอีสานมักเรียกว่าเซิงค่ะ จะเป็นการแสดงที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ สนุกว่องไวสนุกสนานค่ะ เครื่องดนตรีก็จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองค่ะ เช่นวงโปงลาง พิณ โบสถ์กลองนะคะ ยกตัวอย่างชื่อค่ะ เซิงกระติบ เซิงโปงลาง เซิงบั้งไฟนะคะ ดูรูปประกอบเลยค่ะ ต่อมาเป็นภาคที่ 4 ค่ะ ภาคใต้นะคะ การแสดงส่วนใหญ่จะเป็นการรำหรือระบำนะคะ ประกอบจังหวะที่สนุกสนานค่ะ รวดเร็วสง่างาม เครื่องดนตรีที่ใช้ค่ะ กลอง กองคู่ ฉิ่งฉับกับโหม่ง ยกตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นะคะ เช่นรำโนราค่ะ ระบำรองเงงนะคะ ตารีบุหงานะคะ ต่อมาอยู่ที่หน้า 34 ค่ะ สิ่งที่เคารพในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ เราถือว่าเป็นความรู้ชั้นสูงค่ะสำหรับวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับผู้ที่เรียนด้านนี้ที่ทุกคนต้องทำก็คืออะไรคะ การไหว้ครูโขนละครค่ะ การทำพิธีไหว้ครูทางนาฏศิลป์ไทยมีพิธีหลายขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นค่ะนำศีรษะครูมาตั้งไว้ในที่สูงรองลงจากพระพุทธรูป มีดอกไม้ธูปเทียนตั้งบูชาก่อนการไหว้ครูนะคะ นี่ค่ะเราดูภาพประกอบนะคะ นี่ค่ะ ศีรษะครูที่ถือกันว่าสำคัญนะคะ และศิษย์นาฏศิลป์ทุกคนต้องให้ความเคารพก็คือพระพจน์ฤาษีพระพิราบและพระคเนศค่ะ พระพจน์ฤาษีเนี่ยถือว่าเป็นครูคนแรกของวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ เนื่องจากว่าในตำราเนี่ยเขาบอกกันว่าพระพจน์ฤาษีเนี่ยเป็นผู้จดบันทึกการไล่ลำของพระอิศวรซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดวิชานี้นะคะ แล้วก็นำมาถ่ายทอดค่ะ ให้แก่ศิษย์และคนที่สนใจศิลปะนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะบรรดาศิลปินนักแสดงทั้งหลายเนี่ยก็จะให้ความเคารพนับถือท่านในฐานะสัญลักษณ์ของครูแห่งนาฏศิลป์ผู้ที่ร่ำเรียนวิชานี้นะคะ ต้องได้รับการครอบศีรษะนี้ในพิธีไหว้ครูทุกคน แสดงถึงความศรัทธาอย่างแท้จริงค่ะ 2ค่ะพระพิราบนะคะ ถือได้ว่าเป็นครูสูงสุดทั้งฝ่ายนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์เชื่อกันว่าเป็นภาคหนึ่งของพระอิศวรค่ะ พระพิราบเป็นครูยักษ์เป็นเทพอสูรและเป็นมหาเทพนะคะ กายสีม่วงหนึ่งหน้าสองกรหรือสองมือค่ะ ศีรษะโล้นนะคะ ต่อมาค่ะพระคเนศค่ะ เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะวิทยานะคะ เป็นโอรสของพระอิศวรและพระอุมาค่ะ กายเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ พระเศียรเนี่ยเป็นช้างค่ะ แต่ร่างกายเนี่ยเป็นมนุษย์ สี่มือค่ะกรแปลว่ามือนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้และปัญญาที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดๆหรือพิธีบูชาใดในทางศิลปะก็จะต้องบูชาพระคเนศนะคะเพื่อให้พ้นจากความขัดข้องทั้งปวงการไหว้ครูค่ะจะเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะมนุษย์เราทุกคนเกิดมาค่ะย่อมต้องได้รับการเรียนรู้ได้เรียนหนังสือผู้ที่ถ่ายทอดอบรมความรู้ให้เราก็คือครูนั่นเองนะคะในทางนาฏศิลป์ไทยค่ะครูมีทางที่เป็นบุคคลและเป็นศีรษะที่เป็นสัญลักษณ์แทนครูครูนะคะมีความสำคัญในการปรุงแต่งเสริมสร้างเราให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ควบคู่กับคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ต่อมานะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนจะอยู่ที่หน้า 43 ค่ะก็จะให้นักเรียนนะคะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมค่ะในเรื่องของเอกลักษณ์นาฏศิลป์ไทยและก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกลุ่มนะคะต่อมาหน่วยสุดท้ายค่ะหน่วยที่ 4 ค่ะนาฏศิลป์สัมพันธ์ค่ะ หลังจากจบหน่วยนี้นะคะนักเรียนจะ 1 ค่ะรู้และเข้าใจการบูรณาการระหว่างสาระนาฏศิลป์กับกลุ่มการเรียนรู้อื่นๆนะคะ 2 ค่ะหนูเนี่ยจะสามารถนำความรู้ทางนาฏศิลป์เนี่ยไปใช้กับการเรียนสาระอื่นๆได้ 3 ค่ะมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน 4 นะคะเห็นความสำคัญของการเรียนนาฏศิลป์ในฐานะเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ค่ะ 5 เข้าใจบทบาทของผู้แสดงและผู้ชมการแสดง 6 ค่ะมีส่วนร่วมในการชมและการแสดงอย่างสร้างสรรค์และก็ให้ความสำคัญกับการชมการแสดง เรามาดูกันเลยค่ะหน้าที่ 45 นะคะการบูรณาการนาฏศิลป์กับสาระอื่นๆนะคะนาฏศิลป์เนี่ยค่ะเป็นศิลปะการแสดงที่รวมศิลปะหลายสาขาเอาไว้ด้วยกันเช่นดนตรีทัศนศิลป์หัตถศิลป์นอกจากนี้นะคะยังรวมความรู้หลายสาขาด้วยค่ะเช่นอะไรบ้างเอ่ยประวัติศาสตร์ค่ะสังคมศึกษาภาษานะคะ ตัวอย่างค่ะการบูรณาการนาฏศิลป์กับสาระอื่นๆนะคะนาฏศิลป์กับดนตรีค่ะอันนี้ใกล้ชิดกันมากก็อาจจะเป็นการทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ2ค่ะนาฏศิลป์กับทัศนศิลป์ ทัศนศิลป์เช่นเรื่องอะไรคะสีแสงเงาไปใช้ในการออกแบบฉากอุปกรณ์การแต่งกายอุปกรณ์การแสดงนะคะพูดง่ายๆก็คือการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยก็ต้องใช้ความรู้ด้านทัศนศิลป์เข้ามาช่วยในการแสดงค่ะ3ค่ะนาฏศิลป์กับคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของการนับจังหวะท่ารำนะคะ1 2 3 4อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นาฏศิลป์กับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะในการแสดงพื้นเมืองนะคะเราได้ความรู้จากการแสดงค่ะไปใช้ในการเรียนรู้ภูมิปัญญาสะท้อนถึงสภาพความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นอาชีพการดำรงชีพการแต่งกายนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยการเรียนนาฏศิลป์เช่นระบำโบราณคดีค่ะประกอบไปด้วยระบำเชียงแสนก็เป็นอาณาจักรโบราณของไทยระบำทวารวดีระบำสุโขทัยระบำลพบุรีและระบำศรีวิชัยเป็นต้นค่ะ นาฏศิลป์กับการงานอาชีพนะคะและเทคโนโลยีนะคะ นำความรู้เรื่องการประดิษฐ์อุปกรณ์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะมาใช้บูรณาการในการรำนาฏศิลป์ไทยเช่นระบำกะลาน้องก็ต้องเอากะลาเนี่ยมาขัดผิวถูกไหมคะแล้วก็ทาแลกเกอร์ให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ การประดิษฐ์ต่างๆในงานแสดงก็ต้องใช้อะไรคะความรู้เกี่ยวกับการงานอาชีพและเทคโนโลยีมาช่วย นาฏศิลป์กับภาษาค่ะสำหรับภาษาไทยเรานะคะนำความรู้เรื่องการออกเสียงที่ชัดเจนอักขระคำควบกล้ำแล้วก็วรรณยุกต์คำกลอนต่างๆมาใช้ค่ะเช่นการประดิษฐ์ระบำวรรณยุกต์สำหรับสอนเด็กเริ่มเรียนนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการนำวรรณกรรมที่เรียนในวิชาภาษาไทยเนี่ยมาจัดแสดงเป็นละครประเภทต่างๆด้วยนะคะเช่นการแสดงละครภาษาอังกฤษนะคะ นาฏศิลป์กับวิทยาศาสตร์ค่ะนะคะก็อาจจะมีละครวิทยาศาสตร์นะคะไม่ให้น่าเบื่อนั่นเอง นาฏศิลป์กับสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะก็มีการนำเสนอความรู้สุขะนะคะเป็นการเล่นละครสมมติเล่นละครหรือว่าเล่นบทบาทสมมติค่ะเช่นการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่การแปรงฟันการออกกำลังกายนะคะ ต่อมาค่ะหน้าที่52นะคะผู้แสดงผู้ชมและการมีส่วนร่วมค่ะ ในการแสดงแต่ละครั้งนะคะทั้งการแสดงรำระบำเนี่ย องค์ประกอบจะมีสำคัญ3อย่างค่ะ1ผู้แสดง2ผู้ชมและ3คือการแสดงนะคะองค์ประกอบเหล่านี้ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเรามาดูอันแรกเลยค่ะ1นะคะ1คือผู้แสดงค่ะผู้แสดงก็คือผู้ที่มีความสามารถในการแสดงออกโดยใช้ร่างกายเป็นสื่อนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้แสดงบางคนคิดว่าตนเองบางคนนะคะเข้าใจว่าตัวเองสำคัญที่สุดจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะทั้งคนเขียนบทคนออกแบบเครื่องแต่งกายผู้บรรเลงดนตรีผู้เขียนฉากนะคะทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบค่ะงานแสดงถึงจะออกมาดีนะคะ ต่อมาค่ะหน้าที่54ค่ะผู้ชมนะคะผู้ชมคือใครคะผู้ที่รับรู้คุณค่าของการแสดงค่ะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะเช่นตบมือค่ะเมื่อชอบใจร้องไห้เมื่อตัวละครต้องรับเคราะห์กรรมก็คือมีความรู้สึกตามผู้ชมที่ดีคืออะไรเอ่ยผู้ที่เตรียมพร้อมในการชมนะคะการเตรียมพร้อมก่อนชมคืออะไรคะมาก่อนเวลาค่ะจัดซื้อบัตรนะคะศึกษาเรื่องราวต่างๆเนี่ยของงานเนี่ยจากสูจิบัตรนะคะมาถึงสถานที่ก่อนเวลาในขณะที่ชมการแสดงก็ไม่เสียงดังชอบใจก็ปรบมือไม่มีการโห่ฮานะคะเมื่อการแสดงจบลงค่ะหนูก็ต้องเป็นยังไงคะถ้าเป็นผู้ชม ปรบมือให้กำลังใจผู้แสดงค่ะ การมีส่วนร่วมในการแสดงนะคะ ไม่จำเป็นค่ะว่าเราต้องเป็นนักแสดงแต่อาจจะหมายถึงว่าเราเป็นยังไงคะเขียนภาพเขียนฉากต้อนรับแขกจัดทำสูจิบัตรนะคะหรือว่าเตรียมเครื่องแต่งกายก็ถือว่าเราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ เรามาดูเลยค่ะในการแสดงแต่ละครั้งสรุปบทเรียนนะคะผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญคือผู้แสดงและผู้ชมผู้แสดงเนี่ยเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวและใช้ร่างกายสื่อสารกับผู้ชมนะคะซึ่งผู้แสดงก็ไม่ควรคิดว่าตนเองสำคัญที่สุดนะคะ ผู้ชมก็ควรจะมีมารยาทในการชมนะคะและก็มีการให้กำลังใจผู้แสดงค่ะก็จบแล้วค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ